นี่ครับสำหรับสายชาร์จแบตเรานะครับ หลายๆท่านก็เก็บแล้วก็ จะพกพาครับก็จะเป็นการ อ่า ลำบากนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ท่านก็เก็บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีการเก็บ แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถนำออกมาใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอวิธีการเก็บ สาย ชาร์จแบตยังไงนะครับ ให้ อ่า เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเราจะนำมาใช้งานนะครับ ก็ ง่ายนะครับ นี่ครับ วิธีการแรกนะครับ เราก็พันมาแบบนี้นะครับ นี่ครับทำแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอามือนิ้วบีบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการพัน มาได้เลยนะครับ พันรอบมาเลยนะครับ ก็จะเป็นการเก็บสายชาร์จที่ เป็นระเบียบแล้วก็ ไม่หลุดลุ่ยนะครับ นี่ครับ เราจะพกพาไป ที่ไหนตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ เมื่อมาสายเราพันมาจนสุดนะครับ แล้วก็สอดเข้าในรูนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการดึงสาย นะครับ เพื่อล็อกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการเก็บแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่หลุดลุ่ยนะครับ นี่ก็สามารถ เมื่อเราถือก็หิ้ว นะครับ ได้แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ